ยังมีบางไม้มาออกแล้ว ขณะนี้ สาวชิคาโก้เป็นตัวนำมณี มิสไทยแลนด์ เพชรทองเงินเป็นตัวที่สองมิสไทยแลนด์ที่สามร่ำรวยที่สี่มณีส่องแสงที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ที่ป้ายแปด สาวชิคาโก้เป็นตัวนำอยู่ เพชรทองเงินเป็นตัวที่สองมิสไทยแลนด์ที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด สาวชิคาโก้เป็นตัวนำ มิสไทยแลนด์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ สาวชิคาโก้เป็นตัวนำอยู่ เพชรทองเงินเป็นตัวที่สองมิสไทยแลนด์ที่สาม ถัดไปเป็นร่ำรวย ขณะนี้สาวชิคาโก้เป็นตัวนำ เพชรทองเงินเป็นตัวที่สองร่ำรวยที่สาม มิสไทยแลนด์ที่สี่ บายากัวที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้คุณพระช่วยเป็นตัวนำ ตระกูลทรัพย์เป็นตัวที่สองขณะนี้ตระกูลทรัพย์เป็นตัวนำคุณพระช่วยเป็นตัวที่สอง เลดี้สปีดที่สามก้องอุดมที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า คุณพระช่วยเป็นตัวนำก้องอุดม ตระกูลทรัพย์เป็นตัวที่สอง เลดี้สปีดที่สามก้องอุดมที่สี่ สาวขนมพาที่ป้ายแปด คุณพระช่วยเป็นตัวนำอยู่ ตระกูลทรัพย์เป็นตัวที่สองก้องอุดมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม เลดี้สปีดที่สี่สาวขนมพระที่ห้า ถัดไปเป็นมหาศาล ที่ป้ายหกจะออกทางตรง คุณพระช่วยเป็นตัวนำอยู่ ก้องอุดมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นตระกูลทรัพย์และสาวขนงพระ ถัดไปเป็นเลดี้สปีด ขณะนี้ คุณพระช่วยเป็นตัวนำก้องอุดมเป็นตัวที่สองขณะนี้คุณพระช่วยเป็นตัวนำสาวขนงพระเป็นตัวที่สอง ก้องอุดมที่สามมหาศาลที่สี่ตระกูลทรัพย์ที่ห้า มาออกแล้ว ขณะนี้โอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำ มะนาวหวานเป็นตัวที่สอง แก้วกล้าที่สาม นางงามที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า โอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำมะนาวหวานเป็นตัวที่สอง นางงามที่สาม สุดยอดปรารถนาที่สี่ ที่ป้ายแปดโอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำอยู่ มะนาวหวานเป็นตัวที่สองสุดยอดปรารถนาที่สาม รักปักใจที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดโอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำติดตามด้วยสุดยอดปรารถนา ถัดไปเป็นรักปักใจมะนาวหวาน และเชลซี ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำอยู่ สุดยอดปรารถนาเป็นตัวที่สองรักปักใจที่สาม มะนาวหวานที่สี่เชลซีที่ห้าขณะนี้ โอเวอร์เอ็กซ์เพรสเป็นตัวนำติดตามด้วย รักปักใจและสุดยอดปรารถนา มาออกแล้ว ขณะนี้ฝนเหนือเป็นตัวนำ ลาปิดลาปิดเป็นตัวที่สอง แม็กซิมัมซีที่สามขณะงามคำคูณที่สี่จอห์นฟอนที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ฝนเหนือเป็นตัวนำแม็กซิมัมซีเป็นตัวที่สอง งามคำคูณที่สาม จอห์นฟอนที่สี่ รักสันติที่ห้าที่ป้ายแปด ฝนเหนือเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยแม็กซิมัมซีงามคำคูณจอห์นฟอน และรักสันติ ที่โค้งป้ายเจ็ด ฝนเหนือเป็นตัวนำงามคำคูณเป็นตัวที่สอง จอห์นฟอนที่สาม รักสันติที่สี่แม็กซิมัมซีที่ห้าถัดไปเป็นวันสดใส ที่ป้ายหกจะออกทางตรงฝนเหนือเป็นตัวนำ งามคำคูณเป็นตัวที่สองจอห์นฟอนที่สามรักสันติที่สี่วันสดใสที่ห้า ขณะนี้ ฝนเหนือเป็นตัวนำงามคำคูณเป็นตัวที่สอง วันสดใสที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้มีครั้งเป็นตัวนำ ชัยสินทบเป็นตัวที่สอง ขณะนี้มีครั้งเป็นตัวนำชัยสินทบเป็นตัวที่สองนันทพลที่สามยอดทหารที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าชัยสินทบเป็นตัวนำนันทพลเป็นตัวที่สอง ยอดทหารที่สามมีครั้งที่สี่ ที่ป้ายแปด นันทพลเป็นตัวนำคู่ชัยสินทบ ถัดไปเป็น ยอดทหาร ที่โค้งป้ายเจ็ดชัยสินทบเป็นตัวนำยอดทหารเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นนันทพล และสบายแฮ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงชัยสินทบเป็นตัวนำ ยอดทหารเป็นตัวที่สองนันทพลที่สามสบายแฮที่สี่ มีครั้งที่ห้า ขณะนี้ชัยสินทบเป็นตัวนำ ยอดทหารเป็นตัวที่สองต่อไปเป็นนันทพล
มาออกแล้ว ขณะนี้ฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆตัวที่สอง ที่โค้งปลายเก้าฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆตัวที่สองเมโดบิวตัวที่สามพัสลาตัวที่สี่ พรไพศาลตัวที่ห้า ที่ป้ายแปดฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆในทางโลกตัวที่สองเมโดบิวตัวที่สามพรไพศาลตัวที่สี่ ปองมีชัยตัวที่ห้า ที่โค้งไปเจ็ดฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆตัวที่สองเมโดบิวตัวที่สามพรไพศาลตัวที่สี่ ที่โค้งไปหกจะออกทางตรงฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆตัวที่สองพรไพศาลตัวที่สาม ขณะนี้ฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆตัวที่สองพรไพศาลตัวที่สามนี่ฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆในทางในตัวที่สองนี่ฟาริดาเป็นตัวนำกระซิบเบาๆในทางในตัวที่สองนี่ กระซิบเบาๆเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ชัยนาดอเป็นตัวนำ วิเศษรังสีตัวที่สอง กูดเกินตัวที่สามที่โค้งปลายเก้า วิเศษรังสีเป็นตัวนำชัยนาดอตัวที่สอง อินทนนท์ตัวที่สาม กูดเกินตัวที่สี่ คามณีตัวที่ห้า ที่ป้ายแปดวิเศษรังสีเป็นตัวนำชัยนาดอตัวที่สองอินทนนท์ตัวที่สามคามณีตัวที่สี่ มีพร้อมตัวที่ห้า ที่โค้งไปเจ็ดวิเศษรังสีเป็นตัวนำชัยนาดอตัวที่สองอินทนนท์ตัวที่สาม มีพร้อมตัวที่สี่ ที่โค้งไปหกออกทางตรงวิเศษรังสีเป็นตัวนำชัยนาดอและทางนอกตัวที่สอง อินทนนท์ตัวที่สามมีพร้อมตัวที่สี่ ข้างหน้านี้ วิเศษรังสีเป็นตัวนำอินทนนท์และทางในตัวที่สองชัยนาดอนตัวที่สาม นี่อินทนนท์เป็นตัวนำติดตามด้วยชัยนาดอนี่อินทนนท์เป็นตัวนำชัยนาดอตัวที่สองวิเศษรังสีตัวที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ยอดนฤพรเป็นตัวนำ ไทเบลตัวที่สองวายุบุตรตัวที่สามน้องกุ๊กกิ๊กตัวที่สี่ สาวจุลชัยตัวที่ห้าต่อไปเป็นลอนดอน ที่โค้งไปเจ็ดรอบแรกยอดนฤพรเป็นตัวนำ ไทเบลตัวที่สอง วายุบุตรตัวที่สามสาวจุลชัยตัวที่สี่ที่โค้งไปหกออกทางตรงรอบแรกยอดนฤพรเป็นตัวนำไทเบลตัวที่สอง วายุบุตรตัวที่สามสาวจุลชัยตัวที่สี่น้องกุ๊กกิ๊กตัวที่ห้าต่อไปเป็นลอนดอน ที่โค้งไปเก้ายอดนฤพรเป็นตัวนำไทเบลตัวที่สอง ลอนดอนตัวที่สามวายุบุตรตัวที่สี่สาวจุลชัยตัวที่ห้า ต่อมาเป็นน้องกุ๊กกิ๊กและสาวรัญญา ที่ป้ายแปดยอดนฤพรเป็นตัวนำ ลอนดอนและทางในตัวที่สอง ไทเบลตัวที่สามวายุบุตรตัวที่สี่สาวรัญญาตัวที่ห้า ที่โค้งไป7ยอดนรพรเป็นตัวนำลอนดอนตัวที่2วายุบุตรแรงทางนอกตัวที่3ไทยเบลตัวที่4สารัญญาตัวที่5ที่โค้งไป6ออกทางตรงยอดนรพรเป็นตัวนำลอนดอนตัวที่2วายุบุตรตัวที่3ขณะนี้ยอดนรพรเป็นตัวนำในระยะห่าง ลอนดอนตัวที่2วายุบุตรตัวที่3ยอดนรพรเป็นตัวนำลอนดอนตัวที่2งานจิตใจตัวที่3วายุบุตรตัวที่4วินเนอร์ไวตัวที่5มาออกแล้ว ขณะนี้ยอดนฤพรเป็นตัวนำ ไทเบลตัวที่2วายุบุตรตัวที่3น้องกุ๊กกิ๊กตัวที่4สาวจิรชัยตัวที่5ต่อไปเป็นลอนดอน ที่โค้งไป7รอบแรกยอดนฤพรเป็นตัวนำ ไทเบลตัวที่2วายุบุตรตัวที่3สาวจิรชัยตัวที่4ที่โค้งไป6ออกทางตรงรอบแรกยอดนฤพรเป็นตัวนำไทเบลตัวที่2วายุบุตรตัวที่3สาวจิรชัยตัวที่4น้องกุ๊กกิ๊กตัวที่5ต่อไปเป็นลอนดอน ที่โค้งไป9ยอดนฤพรเป็นตัวนำไทเบลตัวที่2ลอนดอนตัวที่3วายุบุตรตัวที่4สาวจิรชัยตัวที่5ต่อมาเป็นน้องกุ๊กกิ๊กและสาวรัญญา ที่ป้าย8ยอดนฤพรเป็นตัวนำ ลอนดอนและทางในตัวที่2ไทเบลตัวที่3วายุบุตรตัวที่4สารัญญาตัวที่5ที่โค้งไป7ยอดนฤพรเป็นตัวนำลอนดอนตัวที่2วายุบุตรแรงทางนอกตัวที่3ไทเบลตัวที่4สารัญญาตัวที่5ที่โค้งไป6ออกทางตรงยอดนฤพรเป็นตัวนำลอนดอนตัวที่2วายุบุตรตัวที่3ขณะนี้ยอดนฤพรเป็นตัวนำในระยะห่าง ลอนดอนตัวที่2วายุบุตรตัวที่3ออกแล้ว ขณะนี้ไร้เทียมทานเป็นตัวนำจิ๋วจริงๆตัวที่2 ที่โค้งป้าย9ไร้เทียมทานเป็นตัวนำจิ๋วจริงๆตัวที่2หนุ่มทำเงินตัวที่3อาชวินตัวที่4ชัยชัยชัยตัวที่5ต่อไปเป็นแสนรังสี ที่ป้าย8ไร้เทียมทานเป็นตัวนำจิ๋วจริงๆตัวที่2หนุ่มทำเงินตัวที่3อาชวินตัวที่4แคซัสกายตัวที่5ที่โค้งป้าย7ไร้เทียมทานเป็นตัวนำจิ๋วจริงๆตัวที่2หนุ่มทำเงินในทางในตัวที่3อาชวินตัวที่4แคซัสกายตัวที่5ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงไร้เทียมทานเป็นตัวนำจิ๋วจริงๆตัวที่2หนุ่มทำเงินตัวที่3อาชวินตัวที่4แคซัสกายตัวที่5ขณะนี้ไร้เทียมทานเป็นตัวนำหนุ่มทำเงินในทางโลกตัวที่2ไร้เทียมทานเป็นตัวนำหนุ่มทำเงินตัวที่2จิ๋วจริงๆตัวที่3แคซัสกายตัวที่4มาออกแล้ว ขณะนี้แสงเงินเป็นตัวนำ ที่โค้งป้าย9แสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ที่ป้าย8แสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ไทเปตัวที่3ที่โค้งป้าย7แสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ไทเปตัวที่3ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงแสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ไทเปตัวที่3ขณะนี้แสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ไทเปตัวที่3นี่แสงเงินเป็นตัวนำเชอรี่พิงตัวที่2ไทเปตัวที่3
ในการเดินทางมาก ช่วงเทศกาลนี้รถส่วนตัวรถยนต์วิ่งกันชนิดที่ว่าเกิดอุบัติเหตุ เฉพาะช่วงเทศกาลนี่ก็เป็นหลายพันล้านแล้วนะครับที่ต้องสูญเสีย